ท้าวเวสสุวรรณที่วัดมาบตาพุดหลวงพ่อรวยนะครับผม นี่ซื้อดอกไม้ธูปเทียน เห็นนะซื้อดอกไม้ก็มาไหว้ได้ที่นี่ นี่ท้าวเวสสุวรรณ นี่บทเก่าดีนะ ที่นี่หลวงพ่อรวยเด่งเก่งนะ ดูดิ คนน่าจะเป็นที่นิยมนี่สีแดงเลยเห็นไหม สีแดงฝนตกพรำๆวันนี้ ถ่ายวิดีโอ ฝนตกเฉยเลยวันนี้ วันนี้ฝนตก เนี่ยบริเวณวัดนะ บริเวณวัด ก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ท้าวเวสสุวรรณแดงเลยกายแดง โอเคฝนตกวันนี้ ตู้วัตถุมงคลก็อยู่นี่นะก็มี มันนี่ก็สวย นี่สวยนะที่นี่ ก็ ปึ๊บ ฝนตก คนเริ่มมาไหว้เยอะดอกแดงๆนี่ขอหวยได้นะครับ โอเคขอบคุณที่รับชมอาทิตย์เทพ
ถ่ายรูปกันยัง ไม่เข้าไปถ่ายเหรอ
เดี๋ยวลองถ่ายรูปก่อน ลองมาได้นะครับท้าวเวสสุวรรณ